พันท้ายนรสิงห์ มีชื่อเดิมว่าสิน เป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ต่อมาได้มีโอกาสรับราชการเป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งเอกชัยของสมเด็จพระสันเพชรที่แปดหรือพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ถูกบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆ โดยเนื้อความเป็นไปในลักษณะเดียวกันว่า พันท้ายนรสิงห์และพระเจ้าเสือพบกันเป็นครั้งแรกเมื่อพระเจ้าเสือเสด็จไปยังตำบลบ้านตลาดกรวดในแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ซึ่งครั้งนั้นพระเจ้าเสือได้ขึ้นชกมวยคาดเชือกกับพันท้ายนรสิงห์ปรากฏว่าผลการชกออกมาเสมอกัน และด้วยความที่พระเจ้าเสือรู้สึกประทับใจในตัวพันท้ายนรสิงห์ จึงโปรดเกล้าให้เข้ารับราชการเป็นพันท้ายนรสิงห์ตำแหน่งนายท้ายเรือพระที่นั่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของพันท้ายนรสิงห์กลายเป็นที่ยกย่องด้านความซื่อสัตย์นั้นคาดว่าอยู่ในช่วงพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบหก ถึงพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสอง ครั้งที่สมเด็จพระเจ้าเสือเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยจะไปประพาสเพื่อทรงเบ็ดณปากน้ำเมืองสาครบุรี ขณะเรือพระที่นั่งถึงตำบลโคกขามซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยวและมีกระแสน้ำเชี่ยวกราก พันท้ายนรสิงห์ซึ่งถือท้ายเรือพระที่นั่งไม่สามารถคัดเรือแก้ไขได้ทัน ทำให้หัวเรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงไปในน้ำ ซึ่งพันท้ายนรสิงห์รู้ว่าความผิดครั้งนี้มีโทษถึงประหารชีวิตตามโบราณราชประเพณี ที่กำหนดว่า ถ้าผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่งให้หัวเรือพระที่นั่งหัก ผู้นั้นถึงมรณะโทษให้ตัดศีรษะเสียพันท้ายนรสิงห์จึงกราบบังคมทูลพระเจ้าเสือให้ประหารชีวิตตามกฎมนเทียนบาน แต่พระเจ้าเสือทรงพิจารณาเห็นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการสุดวิสัยไม่ใช่ความประมาทจึงพระราชทานอภัยโทษให้ ซึ่งพันท้ายนรสิงห์ก็ยังยืนยันขอให้ตัดศีรษะตนเองเสียเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมในพระราชกำหนดกฎหมายเป็นการป้องกันมิให้ผู้ใดข้อรหาติเตียนพระเจ้าอยู่หัวได้ว่าทรงละเลยพระราชกำหนดของแผ่นดินและเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไป พระเจ้าเสือจึงโปรดให้ฝีพายทั้งปวงปั้นมูลดินเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์แล้วให้ตัดศีรษะรูปดินนั้นเพื่อเป็นการทดแทนกัน แต่พันท้ายนรสิงห์ยังบังคมกราบทูลยืนยันขอให้ประหารตนเองเสีย แม้พระเจ้าเสือจะทรงอาลัยรักน้ำใจพันท้ายนรสิงห์เพียงใดก็ทรงจำฝืนพระทัยปฏิบัติตามพระราชกำหนด ดำรัสสั่งให้เพชฌฆาตประหารพันท้ายนรสิงห์และโปรดให้ตั้งศาลสูงประมาณเพียงตานำศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวเรือพระที่นั่งเอกชัยซึ่งหักนั้นขึ้นไปด้วยกันบนศาลพันท้ายนรสิงห์ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเป็นการรำลึกถึงพันท้ายนรสิงห์ข้าหลวงเดิมซึ่งเป็นคนซื่อสัตย์มั่นคงยอมเสียสละชีวิตโดยไม่ยอมเสียพระราชประเพณี ต่อมาพระเจ้าเสือพระราชดำริว่าคลองโคกขามคดเคี้ยวนักไม่สะดวกต่อการเดินเรือ บางครั้งชาวเมืองต้องเดินเรืออ้อมเป็นที่ลำบากยิ่งสมควรจะขุดลัดตัดตรง เมื่อขุดเสร็จจึงได้รับพระราชทานนามว่าคลองสนามชัย ต่อมาเปลี่ยนเป็นคลองมหาชัยแต่ชาวบ้านเรียกว่าคลองถ่านปัจจุบันชาวบ้านฝั่งธนบุรีเรียกว่าคลองด่านและด้วยคุณงามความดีของพันท้ายนรสิงห์ที่ถูกบอกเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันก็ทำให้พันท้ายนรสิงห์กลายเป็นที่เคารพนับถือและศรัทธาของผู้คนจำนวนมากในด้านความจงรักภักดีความซื่อสัตย์ที่มีต่อกฎหมายบ้านเมืองยอมตายเพื่อไม่ให้กฎหมายบ้านเมืองคลายความศักดิ์สิทธิ์ดังคำที่ว่าตายในหน้าที่ดีกว่าอยู่ให้อับอายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกด subscribe กดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ